โลกธุรกิจเผชิญแรงกดดันที่มากขึ้นทุกวัน ทางโลกร้อน ขยะล้นเมือง supply chain เสี่ยงสะดุด และความเหลื่อมล้ำที่กว้างขึ้นกว่าเดิม และนี่คือเหตุผลที่ CP ประกาศยกระดับงานด้านความยั่งยืนครั้งใหญ่ ในงาน CP Sustainability Synergy Forum 2025 CP เปิดตัวโครงสร้างงานยั่งยืนรูปแบบใหม่ของทั้งเครือ CP Sustainability Center of Excellence หรือ CP Sustainability COE ศูนย์กลางที่รวบรวมมาตรฐานเดียวกัน ให้ทุกบริษัทในเครือใช้ร่วมกัน เพื่อให้การทำงานด้านความยั่งยืนของ CP เดินเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้แนวคิด One CP
ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สำคัญงานหนึ่งก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ในการขับเคลื่อนงานด้านความยั่งยืนครับจะเห็นได้ว่าเครือ CP เองก็มีเป้าหมายที่ท่านประธานสุประชัยเจียรวนนท์ท่านได้ให้แนวทาง แล้วก็ทำงานร่วมกับทุก BU ในการกำหนดเป้าหมายร่วมกันนะครับสำหรับความท้าทายก็คือเป้าหมายด้านความยั่งยืนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแค่เฉพาะในบริษัทได้จะเห็นได้ว่าจะเกี่ยวข้องกับ stakeholders แล้วก็ตลอดห่วงโซ่คุณค่าด้วย
เวทีนี้ยังอธิบาย Sustainability Center of Excellence หรือ COE ว่าจะโฟกัสใน 8 มิติสำคัญ ตั้งแต่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ยั่งยืน การบริหารคาร์บอนเครดิต Green Finance ไปจนถึงระบบจัดการขยะ ข้อมูล และ Supply Chain เพื่อให้ CP ทั้งเครือใช้มาตรฐานเดียวกัน โปร่งใส ตอบโจทย์ความต้องการของผู้มีส่วนได้เสีย และแข่งขันได้ในระดับโลก ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยขับเคลื่อน 3 Big Goals ของเครือ CP ผ่าน 3 เป้าหมายใหญ่ของเครือ เริ่มจาก Net Zero 2050 ลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 ตามด้วย Zero Waste to Landfill 2030 ลดขยะให้เหลือศูนย์ก่อนปี 2030 และ Education for Equality ยกระดับการศึกษาให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสอย่างเท่าเทียม 3 เป้าหมายนี้คือหัวใจของงานยั่งยืนที่ CP ลงมือทำจริงในทุกระดับขององค์กร นอกจากนี้ในงานยังมีการแชร์ความรู้จากโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม อาทิ เป้าหมาย Net Zero 2050 โดยบริษัทกรุงเทพโปรดิวซ์ที่ใช้ระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพด เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนในห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด และสร้างความโปร่งใสตั้งแต่ฟาร์มจนถึงโรงงาน เป้าหมาย Zero Waste to Landfill 2030 โดย CP Axtra ใช้ AI คาดการอุปสงค์ นวัตกรรมยืดอายุสินค้า และระบบแยกขยะครบวงจร เพื่อลดขยะอาหารและขยะพลาสติกให้หมดไปจากการฝังกลบภายในปี 2030 ส่วนเป้าหมายที่ 3 Education for Equality เป็นเรื่องที่ True เดินหน้าโครงการ We Learn Connect ED และ True ปลูกปัญญา เข้าถึงโรงเรียนกว่า 30,000 แห่ง และตั้ง Learning Center 2,000 จุด โดยตั้งเป้าภายในปี 2030 ให้คนไทย 36 ล้านคน ได้เข้าถึงโอกาสการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม การมี CP Sustainability COE ไม่ใช่โครงสร้างใหม่ธรรมดา แต่คือหัวใจยุทธศาสตร์ที่ทำให้ทั้งเครือเดินหน้าไปในมาตรฐานเดียวกัน ทั้งข้อมูล ความปลอดภัย การกำกับดูแล และนวัตกรรมเพื่อโลกที่ดีขึ้น